ช่วงสุดท้ายข่าวฟ้าวันใหม่นะครับก่อนจะไปเติมเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
มาเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับ
ฮะ
คุณแม่ของคุณวสุสุฉันทบุตร
ครับ
ซึ่งเป็นประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมอยู่บริเวณหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ถูกยิง เสียชีวิต
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้คุณแม่ก็คือคุณทิพย์อาภาสุฉันทบุตรนะครับได้มีทนายความก็คือคุณพวงทิพย์บุญสนอง
อืม ครับ
นะครับยื่นฟ้องฮะ ยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
สำนักนายกรัฐมนตรีต
อืม
่อศาลปกครองกลาง
ฮะ
เพื่ออะไรฮะเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาสั่งให้ผู้ถูกฟ้องเนี่ย
ครับ
ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ล้านบาท
ครับ
พร้อมดอกเบี้ย ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับตั้งแต่วันฟ้องเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าคุณพวงทิพย์ซึ่งเป็นทนายความเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
มีหน้าที่ดูแลปกป้องรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจละเลยปล่อยให้มีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ ครับ
โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีคำสั่งให้มีการสลายการชุมนุมต่อผู้ชุมนุมถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ อีกทั้งไม่เป็นไปตามแผนขั้นตอนของการสลายการชุมนุม
ครับ
ก่อให้เกิดความรุนแรงและการสูญเสียตามมา นี่นะครับแล้วก็ ฟ้องคดีนี้เนี่ยก็เพื่อเรียกค่าเสียหาย
ครับ
แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานเพื่อที่จะ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้คนที่มีอำนาจรัฐเนี่ยได้ตระหนักว่า ชีวิตของประชาชนเนี่ยมีค่า
ครับ
แล้วก็ท่านมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลชีวิตของประชาชนนะครับ
ครับ
ส่วนคุณทิพย์อาภาคุณแม่ของคุณวสุ บอกว่าเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ครอบครัวสูญเสียใหญ่หลวงนะครับ
ครับ
เพราะคุณวสุเป็นลูกคนเดียว
ฮะ
ก่อนหน้านี้อยู่กันสองคนแม่ลูก หลังสูญเสียลูกชายทางครอบครัวไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใดๆจากภาครัฐเลย
ครับ
ขีดเส้นใต้ว่าจากภาครัฐนะครับ
ฮะ
ขณะเดียวกันก็ได้พยายามที่จะไปติดตามความคืบหน้าของคดีแต่ปรากฏว่าไงทราบไหมครับพี่เบิ้ม
ครับ
ทางตำรวจสน.ดินแดงกลับบอกว่า ให้ครอบครัวไปหาหลักฐานมา
เอา
เป็นซะอย่างนั้นนะ
ต้องตำรวจต้องหาหลักฐานไม่ใช่เหรอเพราะมันมีคนคนแจ้งคนอะไรแล้วตำรวจก็ต้องสอบต้องหาหลักฐานหาอะไรใช่ไหม
ถูกต้อง มันเป็นเหตุคนตายไง
ไม่ใช่หน้าที่ของของผู้ร้องนะ
นี่แหละฮะ
นะฮะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ได้พยายามเก็บเงิน
ครับ
ได้มาหนึ่งล้าน
อืม
ประกาศว่าใครสามารถให้เบาะแสจนนำไปสู่การจับตัวคนที่ลั่นกระสุนใส่คุณวสุมาขึ้นศาลได้เนี่ย
ครับ
จ่ายเงินสดให้หนึ่งล้านทันที
คือผู้เสียหายต้องตั้งรางวัลนำจับเองเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วบางคดีตำรวจเห็นบอกว่าแบบ เกิดกระดีกระดาตั้งรางวัลนำจับกันเหลือเกินนะฮะแล้วคดีอย่างนี้ไม่ยอมทำงานเหรอ
ครับ แล้วอย่างนี่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐเลยนะฮะอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะฮะ
ฮะ ครับ
อันนี้เรียนเรียนด้วยความตรงไปตรงมานะฮะพี่น้องเวลาที่เป็นกลุ่มเสื้อแดงกันที่เคยชุมนุมกันเนี่ย
ฮะ
อันนั้นก็เคยได้เงินไป
ครับ
เจ็ดจุดห้า ล้านสำหรับคนที่เสียชีวิต
ฮะ
แต่กรณีนี้เนี่ยคุณแม่เขาไม่ได้เรียกร้องนะอันนี้ผมขีดเส้นใต้นะคุณแม่ไม่ได้เรียกร้องว่ารัฐต้องจ่ายเงินให้
อืม
เจ็ดจุดห้าล้าน
ฮะ
คุณแม่ไม่ได้เรียกร้องประเด็นนั้น
ครับ
คุณแม่เรียกร้องในสิทธิ์อันพึงมีพึงได้
ครับ
เบื้องต้นก็คือตำรวจมีหน้าที่คุ้มครองชีวิต
ฮะ
แล้วไม่ทำน่ะทำไมอ่ะ ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแล้วยิ่งกว่านั้นความยุติธรรมในทางคดีเนี่ย
ครับ ครับ
ดันมาบอกว่าให้คุณแม่ไปหาพยานหลักฐานมาอะไรเงี้ย
อ้าว
มันมันไม่ได้อะครับ
ฮะ
อันนี้ล่าสุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้สูญเสียทุกคนนะ
มันต้อง ก็ต้องปฏิรูปตำรวจปฏิรูปโครงสร้างตำรวจกันสมัยนะฮะ
อืม
มากันที่อีกคดีหนึ่งนะครับคดีนี้ตำรวจจะทำงานได้แค่ไหนอะไรอย่างไรนะครับสำหรับคดียักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับ
นะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทนะครับหลังจากที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายทรงกรดศรีประสงค์อดีตผู้จัดการแบงก์กรุงศรีสาขาศรีนครินทร์และนางสาวอัมพรน้อยสำริดนะครับอดีตผอ.ส่วนการคลังของเทคโนลาดกระบังเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการนำตัวสองผู้ต้องหานะครับ ไปฝากขังเพราะว่าจะต้องสอบพยานอีกประมาณสักสามสิบปากนะครับศาลเองก็พิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับรวมทั้งคำร้องของพนักงานสอบสวนว่าห้ามประกันตัวเนื่องจากว่าคดีนี้นะครับมันมีความเสียหายเยอะกลัวผู้ต้องหาจะหลบหนีในขณะที่ผู้ต้องหาอย่างนางสาวอัมพรเนี่ยนะครับก็อ้างเอกสารหลักฐานที่ข้องกับการรักษาตัวบอกว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับเพื่อที่ขอประกันตัวไปรักษาตัวต่อข้างนอกแต่ว่าศาลได้พิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ประกันตัวไป
ครับ
เพราะกลัวจะหลบหนีนะครับอันนี้อีกประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองต่อมาว่าตำรวจจะสอบสวนขยายผลกันอย่างไรเพราะในเบื้องต้นนะครับเงินที่ถูกยักย้ายถ่ายเทออกจากบัญชีของ เทคโนลาดกระบังนี้นะครับไปเข้าอีกสี่บัญชีหนึ่งในสี่บัญชีก็คือบัญชีของนาย ภูนศักดิ์บุญสวัสดิ์นะครับล่าสุดตำรวจชุดหนึ่งนะครับได้ บุกไปที่ บ้านนายภูนศักดิ์นะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไปตรวจสอบดูนะครับว่าเจ้าตัวยังอยู่หรือเปล่าแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพบตัวนายภูนศักดิ์ได้นะครับส่วนตำรวจอีกสายหนึ่งนะครับก็ไปที่เทคโนลาดกระบังนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบห้องทำงานของนางสาวอัมพรเนี่ยแหละครับเข้าไปตรวจสอบดูว่าจะมีเอกสารหลักฐานอะไรตัวนี้อะไรบ้างเพื่อใช้ประกอบในการดำเนินการตามคดีต่อไปนะฮะอันนี้ก็คือล่าสุดเห็นบอกว่าจะมีการสอบทั้ง อธิการบดีคนปัจจุบันอดีตอธิการบดีรองผู้ช่วยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการยักยอกเงินของเทคโนลาดกระบังหรือไม่นะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดครับ
ครับนอกจากนี้ทาง ปปชปปทจะสอบด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
ครับ อ่าเห็นอาจารย์ปานเทพก้านณรงค์ลานนะครับเเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ
อืม
ของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะก็ คุยกับทางปปชอยู่นะครับปปชเองก็จะเอาเข้าที่ประชุมกรรมการปปชแต่ว่ากรณีนี้อาจอาจไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการร้องมานะครับเมื่อปปชเห็นว่ามีเหตุอันสงสัย
ครับ อืม ครับ
นะครับควรที่จะสอบปปชก็สามารถที่จะตั้งเรื่องเข้ามาสอบได้นะครับโดยในเบื้องต้นก็อาจจะให้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนซะก่อนนะครับอ่านี่ของของปปชนะ
อ่า ครับส่วนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือว่าปปทนะครับ
นะฮะ ครับ
คุณประยงปรียาจิตเลขาธิการเนี่ย
อืม ครับ
ก็พูดถึงการดำเนินคดีกับผู้จัดการธนาคาร
ครับ
ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผอ.ส่วนการคลัง
ฮะ ครับ
ก็จะมีการประสานข้อมูลกับทางตำรวจ
ครับ
นี่แหละครับ
อ่า
หากมันเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของปปท
ครับ
ก็จะรับมาดำเนินการเพราะว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นระดับของผู้อำนวยการนะครับแล้วก็นอกจากนี้ปปงด้วยพี่เบิ้ม
ครับ อ่า ปปงฮะพันตุลเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการปปงก็บอกว่าการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับก็จะต้องใช้เวลานะครับก็จะมีการไล่ตรวจสอบกระแสการเงินของแต่ละบุคคลว่าเชื่อมโยงไปถึงคนใดบ้างขณะนี้ตัวละครถูกเปิดออกมายังไม่หมดนะครับมีเพียงแค่สองคนก็คือนายทรงกรดกับนางสาว นางสาวอัมพร
ครับ
เท่านั้นนะครับหากนะครับรู้ว่าตัวละครมีใครบ้างอะไรยังไงเราก็จะสืบต่อไปเบื้องต้นขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการตรวจสอบข้อมูลเบื้องลึกกันก่อน
ครับ
นะฮะ
ส่วนเรื่องยางพาราเรื่องข้าวนะครับเมื่อวานนี้หม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุล
ครับ
ได้ไปกล่าวในงานประชุมสัมมนาเชิงวิชาการประจำปี เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาเกษตรกรแห่งชาติกับการปฏิรูปภาคเกษตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้พูดถึงการแก้ปัญหาเรื่องข้าวเรื่องยางด้วยที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องยางเนี่ยเดี๋ยวไปดูราคายางนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ราคายางเมื่อวานนี้นะครับเป็นราคาประมูลที่ตลาดกลางยางพาราสงขลา ยางแผ่นดิบเนี่ยราคาก็ขยับขึ้นนะครับ
ครับ
ยางแผ่นรมควันชั้นสามก็ขยับขึ้น
อืม
แต่ราคาน้ำยางสด ไม่ขยับนะครับอยู่ที่สี่สิบสามบาท
ฮะ
นะฮะอ่านี่ก็คือขยับขึ้นวันละ ห้าสิบตังค์ก็มีวันละบาทก็มีแต่เมื่อวานเนี่ยขยับขึ้นอีกสลึงหนึ่งนะครับ
ครับ สลึงหนึ่ง
อ่าแต่น้ำยางเนี่ยไม่ขยับเมื่อวาน
แนวโน้มจะถึงหกสิบไหมเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเองนะวันนี้ยี่สิบห้าล้านอีกห้าวันนะฮะ
อ่า นะฮะ
รัฐมนตรีกับคอขาดไหมเนี่ย
อ่าก็ที่เรานำเสนอก็เพราะเรื่องนี้แหละฮะ
ครับ
ก็เพื่อกดดันนะพูดตรงๆ <laughs> กดดันรัฐมนตรีนะฮะ
ถ้าต้องซื้อซื้อทุกวันซื้อทุกวันซื้อทุกวันเพื่อดันราคาขึ้นน่ะ
เออ ฮะ
ตอนนี้อย่ามัวไปจิงกระเบลอยู่นะครับ
อ่าท่านก็มีงานหนักก็ให้กำลังใจท่านนะฮะ
ต้องรีบนะ ฮะ
ท่านก็ทำงานเพราะว่ามันเป็นงานที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะ
ครับ
ถ้าประชาชนไม่เดือดร้อน ท่านก็คง ไม่จำเป็น ต้องพึ่งความสามารถของท่าน
ฮะ
แต่ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนก็เลยต้องพึ่งความสามารถของผู้ท่าน
ก็เห็นบอกว่าคุณคุณชายอุ๋ยบอกว่าเพื่อนซีผมเลยนะอำนวยปฏิเสธ
มาแก้ปัญหา แล้วฮะ
ฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
ไปพูดที่สภาเกษตรไงเพื่อนซีเลย
ฮะ
รู้ปัญหาราคายางรู้ปัญหาเกษตรกรดี
อ๋อคือรู้จักกันดีรู้มือกันดี
เออเอาเพื่อนซีมาทำงานไง รู้มือกันดี
นะครับพูดถึงเรื่องยางหม่อมราชวงศ์ปรียาธรพูดเมื่อวานนี้นะครับก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลก็เร่งในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือปัญหาราคายางพาราตกต่ำเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ก็มีแนวทางมีมาตรการหลายเรื่องที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตามขันน็อตกันอยู่ปัญหาราคายางพาราตกต่ำ
ฮะ
ในระยะยาวพูดถึงการแก้ในระยะยาวด้วยนะครับ
ครับ
หลักๆก็คือจะพยายามเพิ่มปริมาณความต้องการใช้ยางภายในประเทศรัฐบาลมีการเจรจากับภาคเอกชนจีนเข้ามาตั้งโรงงานผลิตล้อยางรถยนต์ในประเทศไทย
ครับ ฮะ ครับ
จำนวนแปดรายครับพี่เบิ้ม
ฮะ
ในจำนวนนี้ มีหนึ่งรายได้ขอการสนับสนุน บี โอ ไอ ส่งเสริมการลงทุน
ครับ
และจะเข้ามาตั้งโรงงานในไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
เราจะได้ใช้ยางรถยนต์ถูกแล้วฮะนี่
ส่วนอีกเจ็ดราย จะเข้ามาตั้งภายใน สองถึงสาม ปี
ครับ
จะช่วยให้มีปริมาณความต้องการใช้ยางในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านตัน
ครับ ฮะ
นี่ นอกจากนี้มาตรการอื่นๆนะครับในระยะยาวที่วางแผนแล้วก็ที่เริ่มดำเนินการไปแล้วก็เช่นให้สินเชื่อปรับปรุงสวนยาง
ครับ
เพื่อหวังว่าชาวสวนยางจะไปปลูกพืชอย่างอื่น
ครับ
ควบคู่ไปกับการทำสวนยางนะครับรวมไปถึงเรื่องการไป กระจายอ่ะเป็นการกระจายความเสี่ยง
ฮะ
ส่วนมาตรการระยะสั้นอันนี้ก็ไม่ต้องซ้ำกันเขาก็ทำกันอยู่เรื่องการเข้าไปเพิ่มแรงซื้อสามแรงอ่ะที่เราคุยกันนะครับแรงซื้อผ่านสหกรณ์แรงซื้อผ่านกองทุน
ครับ
แล้วก็ไปแรงซื้อผ่านพ่อค้าเนี่ยก็ไปกระตุ้น
ครับ
พวกนี้นะครับอันนี้ระยะสั้นที่เขาทำ
ฮะ ครับ
นอกจากนี้เรื่องข้าวหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเมื่อวานนี้พูดเรื่องข้าวด้วยนะครับ
ครับ
ปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำตอนนี้เรื่องระยะสั้นเนี่ยก็แก้แต่ในงานเนี่ยเขาพูดเรื่องระยะยาวนะครับ
ฮะครับ ครับ
มีอยู่สามเรื่องที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับสามเรื่องก็คือหนึ่ง เอาเรื่องเอาประเด็นที่สามก่อนที่เขาพูด
ฮะ
ส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวคุณภาพดีมากขึ้น
อืม
โดยมีพื้นที่เป้าหมายสิบล้านไร่ครับพี่เบิ้ม
ครับ
ซึ่งรัฐบาลจะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวดีและเมล็ดพันธุ์พื้นเมืองให้ชาวนาปลูกมากขึ้น
ครับ
เพื่อทดแทนการปลูกข้าวคุณภาพต่ำ ที่มีการปลูกกันมากในช่วงที่มีโครงการจำนำข้าวฮะพี่เบิ้ม
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะจำนำข้าวเนี่ยรับซื้อทุกเมล็ดไง
ครับ
อ่าแล้วไม่เลือกพันธุ์ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็โอ้เอาข้าวพันธุ์ไหนก็ได้ที่มันได้เร็วๆอ่ะได้เยอะๆไปก่อนอ่ะ
ฮะ ครับ
ก็อัดเข้ามา ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายระบบการผลิตและการค้าข้าวไทย
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องกลับมาใหม่นะฮะมาฟื้นฟูกันใหม่
ฮะ ครับ
อันที่สองนะครับที่หม่อมราชวงศ์ปรียาธรพูดก็คือสนับสนุนเรื่องเกษตรทางเลือกให้กับชาวนารายย่อยที่มีที่ดิน
ครับ
ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ
ฮะ
เปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นๆที่ตรงกับความต้องการของตลาดท้องถิ่น
ครับ
โดยรัฐบาลจะช่วยหาตลาดในท้องถิ่นเพิ่มเติม
อืม
เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้นอันนี้อันที่สองนะครับ
ครับ ฮะ
อีกอันนึง ก็คือจะให้สนับสนุนให้ชาวนาบางส่วนเนี่ยนะฮะที่สมัครใจนะครับ
ครับ
จากปลูกข้าวเนี่ยก็ลองเปลี่ยนไปปลูกอ้อย
ครับ
ในพื้นที่ที่เป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าทุกที่นะครับ
ครับ
เจ็ดแสนไร่นะฮะเป้าหมายปีแรก เจ็ดแสนไร่
ครับ
พื้นที่ที่มีการพูดคุยกับโรงงานน้ำตาลเอาไว้แล้วว่าเปลี่ยนไปปลูกอ้อยเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ครับ
จะมีการรองรับอ้อยนั้นได้ที่ออกมาก็คือวางแผนเผื่อไว้แล้วอันนี้ระยะยาว
ครับ อืม
ส่วนระยะสั้นที่เขาทำก็เช่นสินเชื่อชะลอการขายอันนี้ก็ทำไปนะครับรวมไปถึงการให้สินเชื่อกับพี่น้องชาวนาอันนั้นก็ทำไปนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องข้าวเรื่องยาง
ฮะ
ต้องใช้กรรมเก่าด้วยแล้วก็ต้องแก้กรรมใหม่ด้วย
ครับ ฮะก็มีทุกข์ของชาวนานะครับร้องมาชาวนาจากอำเภอศรีสำโรงและอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
ครับ
นะครับกว่า ยี่สิบ คนเดินทางเข้าร้องเรียนต่อ ตำรวจนะครับ เป็นสำนักงานปฏิบัติการคดีพิเศษนะครับโดยบอกว่าก่อนหน้านี้นี่มีเอกชนมาบอกชาวนาว่าให้ปลูกข้าวหอมนิลแล้วจะรับซื้อในราคาตันละ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ชาวนาก็เห็นว่าข้าวโดยทั่วไปเนี่ยนะครับราคามันตกก็เลยไปซื้อพันธุ์ข้าวจากเอกชนพันธุ์ข้าวหอมนิลนะฮะ
ครับ
มาปลูกปลูกเสร็จก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็สีสีแล้วก็เอาไปขายปรากฏว่าขายส่งข้าวให้เอกชนแล้วแต่เอกชนไม่จ่ายตังค์
ครับ
นะครับโกงชาวนาประมาณหกสิบรายนี่หกล้านบาทโอ้โหทุกอยู่แล้วยังมาทุกซ้ำอีกก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ให้ดำเนินการให้หน่อยนะฮะ
ครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องชาวนานะครับอ่ะก่อนหมดเวลานะครับมีข่าวดีภาพรวมของประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
คุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยคลังเปิดเผยฐานะการคลังของประเทศนะครับ
ฮะ
ว่าตอนนี้มีความแข็งแกร่งสามารถรองรับความผันผวนจากเศรษฐกิจโลกได้แน่นอน
ครับ
แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ฮะ
ทุนสำรองระหว่างประเทศล่าสุดครับพี่เบิ้ม
ครับ
อยู่ในระดับสูง
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่นหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐฮะ เป็นอันดับสิบสี่ของโลก
ฮะ
ทุนสำรอง
ครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ
ฮะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวม
ก็ เอาไปให้รัสเซียหน่อยได้ไหมฮะ ทุนสำรองเขาหมดแล้วฮะรูเบิลฮะ
เก็บไว้ของเราดีกว่า
ฮะ
อ่าหมดเวลาแล้วฮะพี่เบิ้ม
แต่ว่าวันนี้เก้าโมงเช้านะครับท่านนายกแล้วก็ครม.จะแถลงผลงานในรอบสามเดือน
ครับ
นะฮะจากนั้นก็จะมีนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยช้างศึกเข้าพบ
ครับ ก็ติดตามฟ้าวันใหม่
ครับ
อ่าเราติดตามเกาะติดแน่นอน
นะฮะ ครับนะก็วันนี้นะครับน้องสันติสุขผมเบิ้มประชาไทยก็ขอกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year
ครับ ครับ
นะครับขอให้มีความสุขมากๆกลับมาพบกันใหม่หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ